ก็สวัสดีนะครับทุกคน เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ JaAoeiTalk Channel และครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ดีใจมากว่าผมได้ทำคลิปออกมาแล้วทั้งหมด 6 อัน <laughs> เป็นอะไรที่พยายามที่จะแบบ maintain consistency อยู่ตลอดเลยเงี้ยอยากจะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มีเรื่องอะไรน่าสนใจที่เอามาพูดได้ก็อยากจะเอามา พูดให้ทุกคนได้แบบรับชมหรือรับฟังกันตลอด แล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็อยากจะขอบคุณคนที่เข้ามาดู แล้วก็คนที่เข้ามา subscribe หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆในคลิปเก่าๆที่เคยลงไปนะครับ ขอบคุณมากๆ เป็น interaction ที่มีคุณค่าสำหรับผมสุดๆ แล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็ถ้าหากชอบหรือว่ารู้สึกว่ารายการที่ผมทำเนี่ยน่าสนใจมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe กด follow กดไลค์กดแชร์ได้ทั้งนั้น หรือมีข้อเสนอหัวเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเสนอเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วใน episode นี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เหมือนได้เล่าเรื่องของตัวเองให้กับทุกคนได้ฟังด้วยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเป็นคนเก็บตัว ผมเป็นคนเก็บตัวครับ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยก็คงจะเรียกว่าเป็น introvert เป็นคนที่ prefer introversion way of doing things เป็นคนที่มีลักษณะชอบใช้ชีวิตที่กลั่นออกมาจากโลกภายในของตัวเอง แล้วก็ก่อนอื่นที่จะเราเข้าเรื่องเนี่ย เรื่องของวันนี้ก็มีอยู่ว่าผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องความเข้าใจผิดของการเป็น introvert สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ไม่แน่ใจว่า introvert คืออะไร และใครเป็น introvert ซึ่งก็ต้อง disclaim ไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้าน psychology ของ introvert หรือ extrovert ขนาด certify มาพูดอะไรแล้วเป็นจริงไปหมดขนาดนั้น แต่อยากมาพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็น topic ที่น่าสนใจมากๆ มันเกิดมาจากการที่เราเนี่ยได้เห็นอยู่บนโลกโซเชียลหรือออนไลน์ต่างๆ มีแบบทดสอบว่าคุณเป็น introvert หรือเปล่า มีแบบทดสอบว่าคุณเป็น ambivert ไหมเป็น extrovert หรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยเกิดความสนใจว่าพอเราไปนั่งอ่านคอมเมนต์ต่างๆเนี่ย มันจะมีkeyword หลาย ๆ อย่างที่ define การเป็น introvert เอาไว้ ซึ่งถ้าเราจะคัดมาหลัก ๆ เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง 1 คนเป็น introvert เนี่ยเป็นคนเก็บตัวถูกไหมครับ เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ชอบใช้เวลาส่วนตัว ไปกับตัวเอง รู้สึกว่ามันเติมพลังจากตรงนั้น แต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยความเข้าใจ introvert ของแต่ละคนเนี่ยก็จะมองภาพ introvert ว่ามันเป็นคนที่แบบเก็บตัวมาก ไม่ชอบเข้าสังคมขี้อาย ไม่สามารถเข้าร่วมสังคมได้โดยง่าย หรือว่าปรับตัวไม่เก่งเลยอะไรเงี้ย ซึ่งนั่นก็เป็น misconception อย่างหนึ่งที่ผมเจออยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมา define ให้ฟังสั้นๆเลยก็แล้วกันว่าแบบintrovert เนี่ยมันเป็นยังไงสัก 5 ข้อแล้วกัน อย่างแรกเนี่ย introvert ชอบอยู่คนเดียวจริงไหมจริงครับ แต่เราไม่ได้แปลว่าเราเกลียดคนอื่น หรือว่าไม่ชอบอยู่กับคนอื่นนะครับ แต่การอยู่กับตัวเองหรืออยู่คนเดียวเนี่ยมันคือการที่เรา prioritize หรือว่าให้คุณค่าให้ความสัมพันธ์กับการอยู่กับตัวเอง มากกว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่น โดยที่มันไม่ใช่เรื่องของการที่เราเกลียดการเข้าสังคมเลยด้วยซ้ำแต่เป็นเพราะว่าการได้อยู่กับตัวเองสำหรับผมเนี่ยที่เป็น introvert คือด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบคิดอะไรไปเรื่อยอยู่แล้ว ชอบหาความหมายหาความรู้ซึ้งกับสิ่งต่างๆ รอบตัวอะไรเงี้ยการที่อยู่กับตัวเองคือการที่เรา มีเวลามี space ให้เราได้แบบไปโฟกัส อะไรสักอย่าง เวลาที่เราอยากจะพูดอะไรนึกถึงอะไร แม้แต่การทำคลิปเองเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผมทำคลิปเนี่ยแหละ ผมจึงต้องใช้เวลาไปกับการอยู่กับตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเราจะต้องทำการ research ทำการค้นคว้าวิจัยหาข้อมูลต่างๆ เพื่อมาทำคลิป มันรู้สึกว่าถ้าเราไปทำที่อื่นไปอยู่กับคนมากๆเนี่ยไป discuss อะไรมากๆ การ intake ข้อมูลที่มากมายมหาศาลเนี่ยมันคือการใช้พลังงานที่เยอะมากๆสำหรับ introvert เพราะฉะนั้นเนี่ยการชอบอยู่คนเดียวหรือว่าการชอบใช้เวลาส่วนตัวเนี่ยก็คือหนึ่งสิ่งที่ introvert เป็น แล้วมาข้อที่2นะครับ คนที่เป็น introvert มักจะชอบบทสนทนา ที่ลึกซึ้งเต็มไปด้วยความหมาย ไม่ชอบอะไรที่มัน superficial เป็นเพราะว่า ด้วยความที่เราเป็นคนที่ ชอบใช้เวลาไปกับเวลาส่วนตัวหรือกับการอยู่ตัวเองมากๆเนี่ยถ้าเราจะต้องถูก take away ไปใช้เวลาร่วมกับสังคมโดยรอบ หรือว่าสังคมที่มันใหญ่เนี่ยแล้วมัน superficial หรือว่าผิวเผินเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คนที่เป็น introvert เนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันเสียพลังงานว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้อง disclaim ไว้ก่อนนะครับว่าเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเสมอไปนะแต่มันคือสิ่งที่เรา prefer แล้วกัน prefer ที่จะหาความลึกซึ้งจากการพูดคุยจากการสนทนาหรือ interact กับสิ่งต่างๆในโลก ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบหาความหมายกับสิ่งต่างๆมากๆ โดยที่ผมไม่ได้รู้สึกเครียดหรืออะไรเลยนะมันเป็นแค่ว่าเราชอบที่จะ dive in กับสิ่งต่างๆ รอบตัว แม้แต่การสนทนากับเพื่อนเองเนี่ยผมพูดเลยนะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่พูดคุยเก่งอะไม่ได้เป็นคนที่ชวนคุยในเชิงที่แบบ ทำอะไรอยู่กินอะไรหรือยังวันนี้ไปไหนอะไรขนาดนั้น แต่ผมมักจะเป็นคนที่ถามคำถามอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นอะแบบเอ้ยอย่างเช่นเฮ้ยนายเอเราเห็นว่านายชอบดนตรีนายฟังวงอะไรอะเราอยากรู้ทำไมนายถึงชอบวงนี้แล้วเริ่มฟังตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย มันคือการที่แบบ คนที่เป็น introvert เนี่ยชอบความ ลึกซึ้งในบทสนทนาต่างๆ เป็นพิเศษ แต่อันนี้ผมก็ต้องพูดอยู่ดีว่าก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เป็น introvert อะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่คุณอาจจะลองไปจับทางดูว่ามันอาจจะมีบางครั้งบางคราวเนี่ยที่คุณรู้สึกเป็นคนขี้สงสัยอะ introvert thinking ที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยมันทำให้คุณแบบต้องการที่จะตกผลึกอะไรสักอย่างที่มันผิวเผินรอบกายกลายเป็นความลึกซึ้งอะใช่ไหมแล้วมาที่ข้อที่3แล้วด้วยความที่เป็นคนที่ลึกซึ้งในการที่แบบสนทนาอะไรเงี้ยหรือว่าชอบอะไรแบบนั้นมากกว่าเนี่ยคนที่เป็น introvert มีแนวโน้ม นะครับที่จะเป็นคนคิดก่อนพูดแล้วกันเป็นเพราะว่าเรามักจะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวและเอาอะไรสักอย่างไปคิดเสมอเพราะฉะนั้นอะทุกการกระทำของเรา มันคือความรอบคอบของคนที่เป็น introvert เหมือนกันนะ ในบางครั้งที่แบบ ฉันอยากจะทำอะไรสักอย่างแต่ฉันก็คิดอยู่เสมอว่าฉันจะทำอะไรหรือว่าถ้าฉันจะพูดอะไรออกไปเนี่ยฉันก็จะคิดถึงสิ่งนั้นแล้วว่าเหมือนกับเป็นการที่เราจำลอง scenario ในหัวเราอะ ว่าแบบเอ้ยถ้าเราพูดอย่างนี้ออกไปอะอีกคนที่เป็นคนรับสารเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะโอเคกับความพูดของเราหรือเปล่าหรือว่าจะเกิด reaction แบบไหนรุนแรงหรือว่าเบาบางอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาง่ายๆว่า คนที่เป็น introvert อะมีแนวโน้มละกัน อันนี้ขอ remark เลยนะครับว่าภาษาที่ผมใช้เนี่ย ผมจะไม่พูดว่า introvert ต้องเป็นแบบนี้แบบนั้น 100% แต่ มันใช้คำว่าแนวโน้มแล้วกัน มีแนวโน้มนะครับที่จะคิดก่อนทำและพูด อาจจะไม่ตลอด แต่มันคือสิ่งที่ kick in อัตโนมัติ เลยในหลาย ๆ ครั้งที่เราจะคิดอะไรก่อนแล้วค่อยทำค่อยพูดออกไป ข้อที่ 4 มันเป็นเพราะว่าเราอะชอบอยู่คนเดียว เพราะนั้นอะการเข้าสังคมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้แรงและพลังงานจากตัวเราอะค่อนข้างเยอะ เรารู้สึกหมดพลังไปกับ social setting ใหญ่ ๆ โดยเฉพาะการที่เราจะต้องไปเจอคนแปลกหน้า เยอะๆ การที่จะต้องไปอยู่ใน Public Speaking อะไรที่เราไม่ได้เตรียมตัว ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เราไม่ได้รู้สึกอย่างนี้ตลอด เพราะงั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่จะมาแก้ปัญหาความประหม่าหรือว่าการเหนื่อยล้าเข้าสังคมได้มันคือการที่เราจะต้องรู้ plan สิ่งนี้ก่อนอะว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น เพราะ introvert อะมักจะอยากจะมีเวลาหรือมีแนวโน้มที่อยากจะมีเวลาที่จะได้เตรียมตัวกับการเข้าสังคมหรืออะไรเงี้ยก่อนล่วงหน้าสักหน่อย ฟังดูแล้วมันดูใช้ชีวิตยากดีเหมือนกันเนาะผมก็ไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่า introvert เป็นอย่างนั้น แต่มันเป็นอะไรที่บางครั้งอะมันมาอัตโนมัติมากเลย เราแค่ wish ว่าถ้าฉันจะต้องไปที่ที่มีคนเยอะ ฉันจะต้องไปทำอะไรที่ฉันจะต้องแสดงออกอะไรเงี้ย อย่างน้อยอ่ะ ฉันทำได้อยู่แล้ว แต่ฉันอยากจะมีเวลาหรือ time หรือ space ต่างๆ ที่แบบฉันเตรียมตัวล่วงหน้าได้สักนิดหนึ่งอ่ะ ให้ฉันอ่ะสามารถปรับความรู้สึกปรับตัวได้หรืออะไรเงี้ย นั่นแหละครับก็ 4 ข้อผ่านไปแล้วมาที่ข้อที่ 5 บ้าง ก็ด้วยความที่ introvert เนี่ยเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว หรืออะไรเงี้ยหลายๆอย่างเขาจะทำได้ดีมากเลยในเวลาที่อยู่คนเดียว อย่างเช่นการจดจ่อกับสิ่งต่างๆ ที่มันจะต้องทำจริงๆจังนะครับเขาเป็นคนที่ชอบสภาพแวดล้อมที่มันค่อนข้างออกมาจากความวุ่นวาย ไม่ได้บอกว่าเราชอบความเงียบสงบอะไรขนาดนั้น แต่มีแนวโน้มว่าเราจะ prefer สภาพแวดล้อมการทำงาน การคิด การโฟกัสอะไรต่างๆที่มันเป็น setting ที่แบบออกมาจากความวุ่นวาย chaos fuzziness หรือว่าอะไรแบบนั้นเพราะว่าเมื่อเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราได้เติมพลังงานตัวเองมันทำให้เราสามารถไปโฟกัสสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่ introvert น่าจะเป็น ซึ่งอันนี้ก็มาจากมุมของผมแล้วกัน แล้วเพื่อนๆเนี่ยมีมุมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ introvert แล้วมันน่าสนใจหรือว่า อยากจะมา add on เพิ่ม หรือมีข้อโต้แย้งเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนที่เป็น introvert ของคุณได้ดูได้ฟังก็ได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าเอ้ยอยากให้มีข้อมูลตรงนั้นตรงนี้เลยอะไรเงี้ยบอกมาได้เลยนะครับ เพราะว่าอยากให้ช่องเนี่ยเป็นช่องของทุกคนที่เข้ามาฟังอ่ะแล้วเราก็รู้สึกยินดีที่ได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ฟัง เพราะงั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาฟังเข้ามาติดตามผมอยู่โดยตลอด บางคลิปอาจจะมียอดวิวเยอะ บางคลิปอาจจะมียอดวิวน้อย แต่ไม่สำคัญเลย ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ มานั่งจะเอ่ยอะไรไปเรื่อย นี่แหละครับคอนเซปต์รายการ ผมไม่ได้มี topic อะไรตายตัวขนาดนั้น แต่ว่าก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมกำลังเรียนรู้ก็แล้วกัน เพราะงั้นขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ให้โอกาสช่องเล็กๆ ช่องนี้ได้เติบโต ขอบคุณที่เป็นเหมือนน้ำที่มารดต้นไม้ให้นะครับ ขอบคุณที่เป็นเหมือนแผ่นดินที่คอยโอบอุ้มต้นไม้ของผม ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบาย